กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมนายวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมจะขออภิปรายชวนท่านประธานและทุกท่านมาร่วมกันพิจารณาครับว่า เป้าหมายของพระราชกำหนดซอฟท์โลนเนี่ย มันคือช่วย SME จริงหรือไม่ครับ เพราะถ้าท่านประธานได้มีโอกาสพูดคุยกับ SME ตัวจริงก็จะพบแต่เสียงสะท้อนเลยครับว่ามันมีประเด็นและเงื่อนไขที่เป็นปัญหาหลายอย่าง ผมเลยอยากชวนทุกท่านมาตั้งคำถามร่วมกันเลยครับ ว่าที่จริงแล้วใครชนะ จากพระราชกำหนดฉบับนี้ครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ ผมขอเริ่มตั้งแต่ประเด็นแรกเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านรู้กันครับว่าพรก.ฉบับนี้ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้กับธนาคารในอัตราดอกเบี้ย 0.01% และให้ธนาคารปล่อยกู้ต่อให้กับ SME ในอัตราดอกเบี้ย 2% จริงๆแล้วเป็นเจตนาที่ดีนะครับคือเพื่อให้ SME มีต้นทุนดอกเบี้ยต่ำจากสินเชื่อฉุกเฉินนี้ แต่ขณะเดียวกันดอกเบี้ย 2% นี้ครับทำให้ผมรู้และเชื่อว่า SME หลายท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านเป็นลูกค้าดีไม่เดือดร้อนอะไร ก็จะรับการติดต่อจากทางธนาคารเลยครับเพื่อให้มาขอกู้ซอฟท์โลนก้อนนี้ทั้งที่ไม่ได้ต้องการเงินกู้เลย แต่ในขณะที่ SME หลายรายที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตในครั้งนี้ ไม่ว่าจะพยายามยื่นขอสินเชื่อจากทางธนาคารเท่าไหร่ ก็จะรับแต่คำปฏิเสธครับคำบ่ายเบี่ยง และคำตอบว่ากำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของธนาคาร สไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปเลยครับส่วนธนาคารเองก็ย่อมเลือกครับที่จะปล่อยกู้ธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบก่อนเพราะความเสี่ยงน้อยกว่าครับ เป็นเรื่องปกติของการตัดสินใจของธนาคาร ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกตามนะครับถ้าท่านเป็นผู้บริหารธนาคาร ไม่ว่าท่านจะเลือกปล่อยซอฟท์โลนให้กับธุรกิจที่เดือดร้อนความเสี่ยงสูงหรือธุรกิจที่ไม่เดือดร้อนความเสี่ยงต่ำ ธนาคารจะได้ส่วนต่างดอกเบี้ย 2% เท่ากัน แต่ไม่ว่าธนาคารจะเลือกปล่อยกู้ให้กับธุรกิจที่เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนจากมาตรการนี้คือ รัฐบาลกำลังให้ธนาคารเป็นผู้เลือกครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ด้วยเงื่อนไขของพรก.ฉบับนี้ยังขยายนิยาม ของธุรกิจ SME ที่เข้าถึงได้เนี่ยมากกว่านิยามของ SME ทั่วไป คือขยายเพื่อช่วยธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อได้สูงสุดกับธนาคารเนี่ย500 ล้านบาทต่อ1ธนาคาร ผมอยากให้ทุกท่านนึกตามนะครับ ธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อสูงถึง500 ล้านบาทต่อ1ธนาคาร ไม่ใช่รายเล็กรายน้อยที่สายป่านสั้นแน่ๆ แต่รัฐบาลก็ขยายนิยามสำหรับมาตรการนี้ มันเหมือนเป็นความตั้งใจของรัฐบาลเลยครับ ที่ต้องการจะให้ธนาคารเป็นผู้เลือกที่จะช่วยธุรกิจรายใหญ่ก่อน เลือกช่วยธุรกิจรายใหญ่ให้มากที่สุดและถ้ามีวงเงินเหลือเท่าไหร่ถึงให้ธนาคารค่อยๆจัดสรรปันวงเงินส่วนที่เหลือให้ไหลลินลงมาให้กับรายเล็กรายน้อย หลักการและแนวคิดแบบนี้ใช่หรือไม่ครับที่มันเป็นต้นตอของปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยที่ผ่านมา ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกตาม ถ้าเป้าหมายของธุรกิจธนาคารคือทำกำไรสูงสุด ก็ไม่แปลกเลยครับที่ธนาคารจะเลือกปล่อยกู้เฉพาะผู้ที่ไม่เดือดร้อนและรายใหญ่ก่อน เพราะนั่นคือทางเลือกที่ธนาคารจะได้กำไรสูงสุดครับ ผมคงไม่เหมารวมว่าทุกธนาคารจะไม่ช่วย SME เลย แต่ไม่ใช่ทุกธนาคารครับและไม่ใช่ผู้บริหารธนาคารทุกคน จะมาช่วย SME ตามเจตนาของมาตรการนี้เลย ดังนั้นหลักการและแนวคิดแบบนี้เนี่ยแหละครับมันคือความผิดพลาดของรัฐบาล ที่ปล่อยให้มาตรการของรัฐ กลายเป็นเครื่องมือของธนาคารครับ ให้ธนาคารเป็นผู้เลือกว่าจะนำซอฟท์โลนไปช่วยเหลือ SME ที่เดือดร้อนตัวจริงหรือไม่ เลือกว่าจะช่วย SME รายเล็กให้ได้รับสินเชื่อฉุกเฉินได้ทั่วถึงหรือไม่ หรือมันคือความตั้งใจของรัฐบาลครับ ที่จะแปลงมาตรการนี้ให้มันกลายเป็นเครื่องมือของธนาคาร ธนาคารเลือกว่าจะช่วยใครบ้างให้ธนาคารเลือกที่จะให้ธนาคารมีกำไรสูงสุด มากกว่าผลประโยชน์สูงสุดของสังคมครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ประเด็นที่2ที่ผมต้องการจะอภิปรายทุกท่านคิดพิจารณากันครับ ว่าวัตถุประสงค์ของพระราชกำหนดฉบับนี้ ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการช่วย SME หรืออุ้มธนาคารกันแน่ ด้วยการที่กำหนดเงื่อนไขในมาตรา 9 ครับ ว่าวงเงินซอฟท์โลนจะต้องไม่เกิน 20% ของยอดหนี้เดิมที่มีอยู่กับธนาคารณสิ้นปี 2562 อีกความหมายหนึ่ง คือ SME ที่จะถูกช่วยเหลือนี่ครับ ต้องมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารอยู่ก่อนแล้วถึงจะเข้าเงื่อนไขของซอฟท์โลนนี้ สไลด์ถัดไปครับแต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับจาก SME 3 ล้านกว่าราย ที่มี ที่ในประเทศไทยนะครับ SME ที่มีสินเชื่อกับธนาคารเนี่ยมีเพียง 1.7 ล้านราย หรือความหมายหนึ่งคือ SME 45% ในประเทศไทย 1.4 ล้านรายเนี่ยไม่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารตั้งแต่แรก และ SME ที่ไม่มีสินเชื่อกับธนาคารเหล่านี้นะครับกลายเป็น SME ที่ไม่มีแม้แต่โอกาสนะครับ แม้แต่สถิติของจำนวนบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยก็ยืนยันในทิศทางเดียวกันครับ ว่า 69% ของบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยไม่มีสินเชื่อกับธนาคารเลย ผมอยากจะบอก SME ที่ไม่มีสินเชื่อกับธนาคารนะครับ พวกท่านไม่ใช่คนส่วนน้อยครับ แต่พวกท่านเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ครับ และ SME ส่วนใหญ่นี่แหละครับที่รัฐบาลตั้งเงื่อนไขกีดกันออกไปจากมาตรการวงเงิน 500,000 ล้านบาทนี้ครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกตามนะครับ ว่า SME อย่างร้านอาหารที่ไม่เคยกู้เลย ไม่เคยมีสินเชื่อกับธนาคารเลย มีแต่หม้อกระทะ ร้านก็เช่าเอา แต่ที่ผ่านมาถูกคำสั่งรัฐสั่งปิด ส่ง Delivery ก็ถูกโขกค่าบริการ กลับมาเปิดใหม่ลูกค้าก็ลดลง SME แบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่รัฐบาลก็ตั้งเงื่อนไขกีดกันออกไปจากมาตรการนี้ หรืออย่างผู้ประกอบการรถทัวร์ครับ แน่นอนวันนี้โดนผลกระทบเต็มๆ แต่ผู้ประกอบการรถทัวร์ไม่มีสินเชื่อกับธนาคารนะครับ มีแค่รถทัวร์เลยกู้ได้แค่บริษัท leasing บริษัท non-bank แต่เงื่อนไขของมาตรการนี้ก็กีดกัน SME แบบผู้ประกอบการรถทัวร์รายนี้ออกไป เพราะไม่มีหนี้กับธนาคาร และต่อให้อยากจะกู้กับบริษัท leasing บริษัท non-bank พระราชกำหนดฉบับนี้ก็กันไว้ให้ SME ต้องกู้เฉพาะกับธนาคารเท่านั้น หรืออีกตัวอย่างหนึ่งอย่าง SME ร้านค้าในห้างร้านนี่ครับ มีศักยภาพเสียภาษีดีทุกเดือนทุกปี พนักงานในบริษัทหลายสิบชีวิต แต่มีวงเงิน OD เนี่ยเพียงแค่100,000 บาท วงเงินไม่มาก รัฐบาลเลยกำหนดว่าจะช่วยเหลือจากซอฟต์โลนนี้แค่100,000 บาทครับ โดยไม่สนใจเลยว่าวงเงินเท่านี้จะเพียงพอให้ SME รายนี้ข้ามวิกฤตนี้ได้หรือไม่ สไลด์ถัดไปครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองตั้งคำถามกันดูนะครับ ว่าอะไรมันคือวัตถุประสงค์ของการกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ครับ เพราะถ้าวัตถุประสงค์ซอฟต์โลนนี้คือป้องกันไม่ให้ SME ที่เดือดร้อนปิดกิจการทำไมรัฐบาลไม่กำหนดวงเงินส่วนหนึ่งสำหรับ SME ที่เดือดร้อนสำหรับกิจการที่ถูกคำสั่งรัฐสั่งปิด กิจการที่รายได้ลดลง ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการ ถ้าวัตถุประสงค์ซอฟต์โลนนี้มันคือการช่วย SME รายเล็กรายน้อยทำไมรัฐบาลไม่กำหนดวงเงินส่วนหนึ่งสำหรับ SME ขนาดเล็ก เพื่อให้มั่นใจว่าจะช่วย SME ให้ได้มากที่สุด ให้ได้ทั่วถึงที่สุด ถ้าวัตถุประสงค์ซอฟต์โลนนี้มันคือการป้องกันการเลิกจ้างทำไมรัฐบาลไม่กำหนดวงเงินตามจำนวนการจ้างงานทำไมถึงไม่มีเงื่อนไขรักษาการจ้างงาน ถ้าวัตถุประสงค์ซอฟต์โลนนี้คือต้องการช่วยเหลือ SME ที่มีศักยภาพทำไมรัฐบาลถึงไม่ตั้งวงเงินตามข้อมูลภาษีปล่อยให้ SME ที่เสียภาษีอยู่ทุกเดือนทุกปีเขาตั้งคำถามครับ ว่าจะเสียภาษีให้กับรัฐบาลทำไม ถ้ายามเดือดร้อนรัฐบาลจะเลือกช่วยแต่เฉพาะลูกค้าสินเชื่อธนาคาร มันเหมือนรัฐบาลกำลังบอกพวกเราครับว่า รัฐบาลไม่สนใจว่า SME ที่เดือดร้อนจะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ เหมือนรัฐบาลจะบอกว่ารัฐบาลไม่สนใจว่า SME รายเล็กจำนวนมากนี้จะรอดหรือไม่ รัฐบาลไม่สนใจเขาว่าจะมีคนตกงานเท่าไหร่จาก SME ที่เข้าไม่ถึงมาตรการนี้ รัฐบาลสนใจแต่ว่าลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารจะได้รับความช่วยเหลือไหม รัฐบาลสนใจแต่ว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าธนาคารรายใหญ่เหล่านี้รอดไปได้ และเลี้ยงดอกเบี้ยให้ธนาคารต่อไปได้ มาตรการที่ช่วยเฉพาะลูกค้าธนาคาร เงื่อนไขที่กลายเป็นว่าลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยธนาคารเยอะ รัฐบาลก็จะเอาความช่วยเหลือไปช่วยเยอะ SME ที่ไม่ได้มีสินเชื่อไม่ได้เสียดอกเบี้ยธนาคาร SME เหล่านี้เขาทำผิดอะไรครับ รัฐบาลถึงต้องมาตั้งเงื่อนไขกีดกันเขาออกไป มันชวนให้ตั้งคำถามครับ ว่าวัตถุประสงค์ที่การกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ มันคือมาตรการที่รัฐบาลมั่นใจว่าลูกหนี้วงเงิน100 กว่าล้านธนาคารเนี่ยจะไม่ล้มลงครับ มาตรการที่รัฐบาลมั่นใจว่า ธนาคารจะไม่เสียหายมากเท่านั้นเอง มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ วัตถุประสงค์ของเงื่อนไขแบบนี้คือไม่ทำให้ธนาคารมีกำไรน้อยลง หรือที่รัฐบาลอาจจะเรียกมาอีกในนามหนึ่งครับ ว่าเพื่อเสถียรภาพของธนาคาร หรือบางทีรัฐบาลก็ควรจะเปลี่ยนชื่อพระราชกำหนดให้ชัดเจนตามวัตถุประสงค์ไปเลยครับ ว่ามันคือพระราชกำหนดเพื่อเสถียรภาพของธนาคาร และเมื่อพิจารณารวมกับมาตรา 11 นะครับของพระราชกำหนดฉบับนี้ ที่ว่าธนาคารเสียหายจากการปล่อยกู้ซอฟท์โลนรัฐบาลก็จะเอาภาษีเข้ามาช่วยชดเชยให้กับธนาคารสูงถึง 60-70% ทั้งที่การชดเชยความเสียหายกรณีหนี้สูญเนี่ย มันควรจะเพื่อให้ธนาคารกล้าปล่อยสินเชื่อให้กับ SME ที่เดือดร้อนครับ ให้ธนาคารกล้าปล่อยสินเชื่อให้กับ SME รายเล็กรายน้อยที่สายป่านสั้นที่ไม่มีหลักประกัน เพื่อให้ธนาคารกล้าปล่อยสินเชื่อกับ SME ที่ไม่เคยกู้กับธนาคารให้เข้าถึงวงเงินฉุกเฉินนี้ได้ รัฐบาลก็ทำให้เงื่อนไขของพรก.ฉบับนี้มันกลายเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของธนาคารมากกว่าผลประโยชน์สูงสุดของ SME ครับ ผมเลยอยากชวนทุกท่านย้อนกลับไปที่คำถามครับว่าเงื่อนไขแบบนี้ มันช่วย SME หรืออุ้มธนาคารกันแน่ เงื่อนไขของมาตรการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับรัฐบาลนี้ครับ แต่ผมยังขอยืนยันครับว่าเจตนาที่ช่วย SME ตามพระราชกำหนดฉบับนี้เป็นสิ่งจำเป็น และมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเลยครับที่ต้องทำให้ SME ข้ามวิกฤตนี้ไปให้ได้ สไลด์ถัดไปครับ แต่หน้าตาของซอฟท์โลนที่จะช่วย SME ได้จริงนะครับ คือต้องไม่กำหนดว่าจะต้องเป็นลูกค้าเดิมของธนาคารคือให้ลูกค้าใหม่ก็สามารถเข้าถึงซอฟท์โลนได้ ให้ธนาคารของรัฐนะครับต้องรีบลดกฎเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อให้ SME ขนาดเล็กให้ใช้ข้อมูลอ้างอิงอัตโนมัติมากขึ้นช่วย SME รายย่อยให้เร็วขึ้นและทั่วถึงมากขึ้น ให้ดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะเมื่อเข้าเงื่อนไขรักษาสัดส่วนการจ้างงานเมื่อเทียบกับก่อนวิกฤต มาตรการต้องการวงเงินอย่างน้อยครึ่งหนึ่งครับ หรือ 250,000 ล้านบาท สำหรับ SME ขนาดเล็ก วงเงินไม่เกิน1ล้านบาทครับ ให้มั่นใจว่าจะช่วย SME ขนาดเล็กที่ ให้ได้มากที่สุด และในสัดส่วนนี้ต้องการวงเงินส่วนหนึ่งสำหรับสินเชื่อขนาดเล็กที่ไม่มีหลักประกันครับ ในขณะที่วงเงินอีกส่วนหนึ่งสำหรับ SME ขนาดกลางเพื่อช่วยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบและแสดงความเดือดร้อนได้เช่นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการ นี่คือหลักการเบื้องต้นครับ ที่จะมั่นใจว่าภาครัฐช่วย SME ให้ดีกว่านี้ได้ ให้มันเป็นมาตรการที่ตั้งใจจะช่วย SME จริงๆครับ สไลด์ถัดไปครับ และประเด็นสุดท้ายครับ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงหลักการและแนวคิด ที่เปลี่ยนมาตรการความช่วยเหลือของรัฐให้กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มทุนธนาคารอีกครั้งครับ ในการเป็นผู้เลือกใช้ธนาคารได้ประโยชน์เท่าไหร่ ก่อนประโยชน์ของประชาชน ผมขอเริ่มอธิบายจากมาตรา 15 ครับ ที่กำหนดให้ลูกหนี้สามารถ เลื่อนชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยได้ 6 เดือนกับสถาบันการเงิน เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือลูกหนี้ก็จริงครับ แต่โดยหลักการมันคือการเลื่อนการชำระหนี้ออกไป ดอกเบี้ยยังคงถูกสะสมให้ชำระในภายหลัง ในขณะที่รายได้ของสถาบันการเงินไม่ได้ลดลงนะครับและลูกหนี้ยังต้องจ่ายภาระดอกเบี้ยเพิ่มด้วยซ้ำ แต่วันนี้ประชาชนเดือดร้อนครับ ลูกหนี้หลายล้านคนไม่มีรายได้เลยจากคำสั่งของรัฐบาลเองด้วยซ้ำ จากการช่วยเหลือสังคมในการช่วยกันลดการแพร่ระบาด ผลกระทบจากการให้ประชาชนช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดนี่แหละครับมันคือเหตุผลที่ทำไม อย่างน้อยรัฐบาลถึงควรจะเข้ามาช่วยลูกหนี้รายย่อยต่อภาระดอกเบี้ยนี้บ้างครับ สไลด์ถัดไปครับ แต่สิ่งที่ภาครัฐเลือกที่จะช่วยครับ มันกลับกลายเป็นว่ามาตรการที่เอื้อให้ธนาคารเป็นผู้เลือก ตามที่ธนาคารคิดว่าได้ประโยชน์มากกว่าประโยชน์สูงสุดของลูกหนี้รายย่อยครับ มันเริ่มจากธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศให้ธนาคารลดเงินนำส่งเข้ากองทุนฟื้นฟู FIDF ลงครึ่งหนึ่ง หรือ 0.4 จาก 0.46 เป็น 0.23% ของยอดเงินฝากเป็นเวลา 2 ปี แล้วให้ธนาคารลดดอกเบี้ยเงิน ดอกเบี้ยอัตราอ้างอิง MLR MOR แล้วก็ MRR ลง 0.4% แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่าธนาคารประกาศลดดอกเบี้ยเงินกู้ลง 10 เมษายนเป็นต้นไป แต่ประกาศนี้กลับให้ธนาคารลดเงินนำส่งเข้ากองทุนฟื้นฟู FIDF ตั้งแต่ต้นปีนะครับ นั่นแปลว่ากลุ่มทุนธนาคารกำไรเพิ่มทันที 8,000 ล้านบาทนะครับในช่วงมกราถึงมีนาคมปีนี้ และยิ่งถ้าคำนวณผลลัพธ์ของมาตรการนี้ครับ คือจนถึงสิ้นปี 2564 ต้นทุนธนาคารเขาจะลดลง 61,000 ล้านบาท ในขณะที่ผลลัพธ์ในช่วงเวลาเดียวกัน ธนาคารลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงเพียง 39,000 ล้านบาทครับ อธิบายง่ายๆหักลบกบกัน ธนาคารกำไรเพิ่ม 22,000 ล้านบาท จากประกาศนี้ครับ ในขณะที่ลูกหนี้ต้องแบกภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับจากการเลื่อนชำระหนี้รายได้ธนาคารเองก็ไม่ได้ลดลง แต่ภาครัฐกลับออกมาตรการที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนธนาคาร ให้มาตรการมันเป็นเครื่องมือของธนาคาร เลือกว่าจะเพิ่มกำไรเท่าไหร่และเหลือไปช่วยลูกหนี้เท่าไหร่ แทนที่มันจะเป็นการช่วยลูกหนี้อย่างตรงไปตรงมา และเป็นเรื่องปกติครับสไลด์ถัดไปครับ เมื่อธนาคารเป็นผู้เลือก ว่าจะช่วยลูกหนี้กลุ่มไหน ธนาคารก็ย่อมเลือกสิ่งที่ธนาคารคิดว่าเหมาะสมที่สุดและดีที่สุดสำหรับธนาคารครับ จากยอดรวมสินเชื่อ 5 ล้านล้านบาทที่ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยเงินกู้อ้างอิงลง 0.4% ครั้งนี้ จะเห็นได้เลยครับการที่ธนาคารเลือกลดดอกเบี้ย MLR ลง มันเป็นการเลือกที่จะให้ประโยชน์กับธุรกิจรายใหญ่ ที่มีจำนวนเพียง 65,000 รายเป็นผู้ได้ประโยชน์ถึง 38% ของยอดรวมสินเชื่อทั้งหมดที่ได้ลดลงครั้งที่ได้ดอกเบี้ยลดลงครั้งนี้ครับ สไลด์ถัดไปครับ การลดเงินนำส่งเข้ากองทุนฟื้นฟู FIDF เนี่ยครับ มันก็คือการชะลอการลดหนี้สาธารณะในช่วงเวลานี้ ซึ่งมันก็คือเสมือนรัฐบาลกู้หนี้สาธารณะมาเพิ่มขึ้นในจำนวนเดียวกันครับ เพราะภาระของกองทุน FIDF มันคือหนี้สาธารณะที่รัฐบาลจะต้องจ่ายหนี้คืนในภายหลังอยู่ดี และถ้าให้ผมยกตัวอย่าง ว่างบประมาณ 61,000 ล้านบาทนี้ครับ เงินก้อนเดียวกันนี้ ถ้ารัฐบาลเลือกที่จะช่วยลูกหนี้รายย่อย รัฐบาลสามารถช่วยรับภาระดอกเบี้ยของทั้งสินเชื่อบ้านและสินเชื่อรถยนต์ได้2เดือนครับ มันคือ2เดือนที่คนหลายล้านคนไม่มีรายได้จากการช่วยกันลดการแพร่ระบาด มันคือการเลือกที่จะช่วยลูกหนี้สินเชื่อบ้านได้ 2.9 ล้านราย และช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อรถยนต์ได้อีก 577 ล้านรายครับ ช่วยลูกหนี้รวมกันเกือบ 9 ล้านราย รัฐบาลสามารถช่วยให้ลูกหนี้ไม่ต้องถูกเจ้าหนี้ยึดบ้านเพียงเพราะยังหางานไม่ได้ หรือช่วยลูกหนี้ไม่ต้องถูกสถาบันการเงินยึดรถเพียงเพราะยังหมุนเงินไม่ทัน นี่คือการเปรียบเทียบครับว่างบประมาณก้อนเดียวกันนี้ อยู่ที่รัฐบาลเลือกเลยครับ ว่าจะใช้มาตรการของรัฐอย่างไร อยู่ที่รัฐบาลว่าจะให้ความช่วยเหลือของรัฐ กลายเป็นกลุ่มทุนเป็นผู้เลือก หรือจะให้มาตรการของรัฐเป็นผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน สไลด์ถัดไปครับ ทุกท่านครับ ประเด็นที่ผมยกขึ้นมาอภิปรายจากพระราชกำหนดฉบับนี้ ผมคิดว่ามันคือภาพที่สะท้อนความล้มเหลวและความไม่เข้าใจ SME ของรัฐบาลได้เป็นอย่างดีครับ มันคือตัวอย่างที่สะท้อนความคิดของผู้นำได้เป็นอย่างดีเช่นกัน รัฐบาลแบบไหนที่คิดแต่จะช่วยกลุ่มทุนใหญ่ก่อน รัฐบาลแบบไหนที่ออกแบบมาตรการของรัฐให้มันเป็นเครื่องมือให้กลุ่มทุนเป็นผู้เลือก รัฐบาลแบบไหนกันที่ตั้งเงื่อนไขกีดกันคนส่วนใหญ่ออกจากความช่วยเหลือของรัฐ ผมคงต้องฝากคำถามให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน พิจารณาและตั้งคำถามกันครับ ว่าจริงๆแล้ว ใครชนะ จากวิกฤตนี้ครับ ขอบคุณครับ